ผีอยู่ไหน โอเค
เดวิดแอนเดอร์สัน
ตระกูลแอนเดอร์สันอีกแล้วครับ
เฮ้ย quest ใหม่ quest อัปเดตใหม่
quest เหยียบเกลือ
ให้ผีเดินเหยียบเกลือ
นี่ quest ของชิวเลย
เออเฮ้ยเดี๋ยวนี้มี quest เหยียบเกลือด้วยว่ะ แล้วก็ล่าด้วย
เดี๋ยวแล้วประเด็นคือรอบนี้รอบนี้ดันใส่เกลือมากันกระป๋องเดียวเนี่ยนะ
กางเขน
พอพอ
แค่ให้มันเหยียบก็พอ เรารู้ห้องมันก่อนไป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 
เอ่อไม้กางเขน
เราหา
ทำงาน
แล้วก็ smudge stick เบห้องไฟอีก
ห้องกันไป
แกคิวก็เพิ่งไปยกระดับมานะ
แล้วนะครับ ไป
ยกระดับอะไรวะ
มาชั้นสองนะเบ
ยกระดับเมียมันนะ
ไป
มึงก็พาเข้า
เบเบซ้ายก่อนดีกว่าซ้าย
แสดงว่าแถวนี้มีคนทำงานไว้
อุ้ยอ๋อตกใจเจอกระดูกนะชั้นสองต๋องถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วสองกินเรียบร้อย
ปิดไฟให้กูด้วย
หิวอ่ะไม่ได้หรอก
โอเคเดี๋ยวปิดไฟให้
ชั้นบนไม่มีอะไรเลยเบเงียบกริบ
ชั้นล่างชั้นล่างเคลียร์เอ้ยชั้นบนเคลียร์
เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมตุ๊กตาหมีมานั่งหน้าบ้านอ่ะ
เบมาส่องห้องน้ำในตำนานหน่อย
ชิวหยิบตุ๊กตาหมีไว้หน้าบ้านเหรอ
อ่าพาไป
ยังไม่ได้หยิบเลยไม่ได้หยิบเลยเลย
กูไม่ได้ยุ่งอะไรเลย
อ๋อเราตุ๊กตาผีอยู่หน้าบ้านได้ไง
ห้องซักรีดปกติ ตุ๊กตาผีอยู่ห้องนอนตรงที่กูอยู่
ไม่ตุ๊กตาหมีวางไว้หน้าบ้านตัวหนึ่งตรงโต๊ะกินข้าวอยู่ดีก็อยู่นั้นได้ไง
ไม่เกียร์ ชั้นล่างไม่มี
เบห้องนู้นยังไม่ได้ดูฝั่งนู้นอ่ะ
แล้วข้างล่างข้างล่าง master bedroom ห้องที่เนี่ยห้องนี้เลย
เจอวูดูรอห้องนี้ใช่ไหมเบ
โอเคโอเค
ห้องนี้เลย ไปเอากั้งมาตั้ง
กำลังกล้องกำลังกล้องกั้งอยู่
กองมาตั้ง
ตั้งกล้อง
กำลังกำลังกล้องกั้งแป๊บหนึ่งแป๊บ
ถูกแล้วนี่
ตั้งซ่อง
หนึ่ง
แล้วเมื่อไหร่จะตั้งซ่อง
ลองตั้งหน่อยจะใช้บริ
เกลือเกลือโรยไว้ในห้องแล้วนะ
ดีมากดีมากดีมาก
แต่ลุ้นเอาว่าจะเหยียบหรือเปล่า
นี่ไงตุ๊กตาหมีเห็นไหม
ชิวโรยไปนานๆเลยนะมึงอยู่คนเดียวตอนนี้
นั่งอยู่หน้าบ้านเห็นป่ะตุ๊กตาหมี จานเบครับเร็วครับจานเรียนเชิญครับ
โอเคกำลังปัดรังควาน
ผมเจอสถานที่ที่วิญญาณอยู่แล้วอาจารย์ไปช่วยไล่ผีให้ทีครับ
ผีชื่ออะไรนะ
เดวิด
เดวิดแอนเดอร์สัน
แบ็คแฮม
เอ่อมี freezing แล้วหนึ่งอย่างนะ
โอเค
โอเค
ใครใครเอากล้องมาอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า
อาจารย์ห้องนี้ครับ
อาจารย์อาจารย์แกล้งแกล้งลืม
อาจารย์ใจจริงกูปวดเหลือเกิน
อ๋อ
จริงๆอาจารย์รู้
อาจารย์รู้ใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับอาจารย์เอา
อนาตปัจจเยอปติเทเทนาอปัจจยาฆ่าไอคิวคนแรก
รูปแม่งน่ากลัวมาก เทเทเท
ตามไอ้โน้ตกลับบ้านไปด้วยไอ้นี่มันไม่กลัวผี
อ่า อี เอ็ม เอฟ ไม่ร้องเลย ไอชิวจะคุยแล้ว
Are you here?
Hello David
Where are you?
Where are you
ปิดไฟดู Ghost Orb
โน้ตปิดไฟหน่อย
อ๋อ
สองอยู่นี่หว่า
อยู่อยู่เอากล้องมาตั้งอีกตัวหนึ่งไง
ปิดไฟเรียบร้อย ไฟเรียบร้อยแล้วปิดปิดไฟเรียบร้อยแล้ว
รอสองก่อนโน้ต
เบกับดู ghost orb ที่รถได้เลย
รอสองก่อนรอสองก่อน
เบหนีไปรถเบหนีไปรถ
เฮ้ยกูได้ของดีมากูได้ของดี
เบไปเชื่อดิ ตองหยิบบูดูมา
กำลังดู Ghost Orb มี Ghost Orb ชัดเจน Full เอช ดี Ghost Orb
ตรงไหนวะ
มึงดูดิ
โอเคเจอแล้วอยู่ห้องข้างในนี่ ผี อยู่
Phantom Mare Yurei เห็นไหมตามที่เราสันนิษฐานเลย
เห็นแล้วเพื่อนปะ
โอเคมันเหยียบเกลือแล้ว quest ผ่านหนึ่งทีนี้เหลือกางเขน
เฮ้ยทำไมมึงไล่ผีไม่ผ่านอ่ะเพื่อนคาถาผิดเหรอ
เฮ้ยแท่งควันไม่ผ่านว่ะ
มันอยู่ในห้องข้างใน
อาจารย์คาถาไม่ขลังครับอาจารย์ ขออีกดอกครับ
เออเออเดี๋ยวกูไปอีกรอบ
เออแม่งท้าทายอาจารย์เบเนี่ย รอบเดียวไล่ไม่ไป อะไรเนี่ยอาจารย์คาถา
ใครมันกล้าอาจารย์เบย์
ไม่ขลัง
วะเนี่ย
อาจารย์ครับจัดเลยครับอาจารย์อย่าให้เขาดูหมิ่น เบสักสูงอุ้ยสองขีดครับอาจารย์
อนาตปัจเยอี เอ็ม เอฟ ดัง อี เอ็ม เอฟ กี่ขีด
สองครับสองครับอาจารย์หน้าประตูห้องเลยเมื่อกี้
เดวิดแอนเดอร์สัน talk to me talk to me
ห้าห้าขีดห้าขีด อี เอฟ ห้าเอ้ากดมาอีกแล้ว
ได้คำตอบแล้วได้คำตอบแล้ว
ห้าขีดหน้าบ้าน หน้าประตูหน้าประตูตรงนี้เลยเพื่อน
เดวิดแอนเดอร์สัน
Phantom Phantom
มันคือ Phantom ว่ะ
มันไม่มี quest ถ่ายรูปนี่เบรอบเนี้ย
ไม่มีแต่ต้องให้เหยียบกางเขนไง ต้องยั่วมันตอนนี้ยั่วมันก่อน เดวิดแอนเดอร์สัน fuck you you
ชิว ถอดเสื้อผ้าเลยยั่วมัน
เบเบเบให้ยั่วใช่ป่ะ
ยั่ว
ดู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 
แต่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 
แน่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 
แต่แต่
ไปเก็บดิ
แน่แน่
แต่แต่
ว่าแล้ว
มึงไปขี้ไปคิว
โอ้ทุกคนยังเก็บมุกอ่ะ
เฮ้ยไฟดับ เฮ้ยไฟโดนตัดเหรอวะ เรียบร้อยไฟ
จ่ายค่าไฟบ้างนะไอ้ห่า
ไฟไม่ไม่จ่ายค่าไฟไฟโดนตัดแล้ว
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เฮ้ยฮัน
เอาละเอาละหันละ แสดงว่าไม่เหยียบกางเขนเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปย้ายตอนนี้แอบก่อน
ถอยขึ้นมาถอยขึ้นมาถอยขึ้นมาห้องซ้ายห้องซ้าย
ห้องที่มึงเข้าไปตายเนี่ยนะ โอเคกูได้ที่แอบแล้ว
มึงบอกห้องซ้ายแต่มึงไปห้องขวากันเฮ้ย
นี่ตรงนี้ ตรงนี้ชัวร์ ตรงนี้ตายชัวร์
อยู่ข้าง
เฮ้ยกูตาย เฮ้ยทำไมมันเอากูได้วะ
มึง มึงมึงมึงแห่จริงแห่มึง
โอ้โหหักคอต่อหน้าต่อตากูเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เมื่อกี้เมื่อกี้ แห่จริงเอาเบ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 ชักเบชักเบชัก
มันเดิน
นี่ดูดู
เบชักไปแล้ว
เดินมาหากูเลย
Full เอชดี
Baby Shark จุดจุดจุด
เฮ้ยเดี๋ยวมันเดินมาหากูเลย
ยิ่งกว่า Full เอช ดี
แสดงว่ามันเล็งกูไว้อยู่แล้ว
ใช่
ใช่มันเล็งมึงเลยเบ
ทำไม มึงแอบตรงนี้นี่ตรงเนี้ยนาตายเนี่ย
เออเนี่ยกูแอบอยู่ตรงหลังฉากเนี่ยมันยังเดินเข้ามา
เออแล้วกูก็นั่งอยู่กับมึงอะเบแล้วกูก็ดูมันบีบคอมึงต่อหน้าต่อตาเลย
มันยังอุตส่าห์เดินอ้อมเข้ามาเอากูได้อะ
ไปไปกลับรถกลับรถเรียบร้อยภารกิจเสร็จสิ้น
แสดงว่ามันมันหมายหัวกูแต่แรกแล้วล่ะกูเลยต้องตาย
นี่นี่ไงที่มาของ Baby Shark
ชักเลยเพื่อน
นอกจากเบชัก
เดี๋ยวกูไม่เข้าใจระบบผีเท่าไหร่วะ
เฮ้ยหันหันหัน
อีกแล้วเหรอ
เชี่ย
อ่ะเดี๋ยวกูเห็นกูมองให้ มัน มันอยู่ไหนวะ มันยังอยู่ชั้นบนนะเพราะข้างล่างไม่มี มันยังไม่เอ้ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างมันออกมาจากห้องแล้วโอเคมันอยู่ข้างล่าง ผีเปลือยผีเปลือย เมื่อกี้แม่ง ตูดดำใช่มึง โอ้หลังหลังมี texture รอยเย็บด้วย กำลังขึ้นบันไดไปชั้นสอง เลี้ยวขวาไปหาใคร มันต้องไปตามเป้าหมายมันแน่ๆเลย โดนละมึงไอ้โน๊ตเรียบร้อย
กูไม่น่ามานั่งที่ไอเบเลยแตกเลยเนี่ย
ตายมันเอาตามคนเล็งจริงด้วยวะ
รอบสองเลยเพื่อนไม่กูไม่น่ามานั่งที่เดียวกับมึงเลยเนี่ย
นี่มันมุมเข้ายากเลยนะเว้ย สองศพเลยว่ะ
เฮ้ยเพื่อนเบ
เฮ้ยกูมีเพื่อนแล้ว
สวัสดี <laughs> ตายรอบที่สอง
เฮ้ยดุมากดุมากผีปรับใหม่
เฮ้ยเขาบอกว่าแกล้งเพื่อนได้เบ นี่ไงนี่ไง
แกล้งยังไง โยนของแกล้งเหรอ
เออ poltergeist เราเป็น poltergeist
เป็น poltergeist แกล้งเพื่อนได้
มาเถอะ
<laughs> แสดงว่ามันเล็งไว้อยู่แล้วแหละว่าจะเอาใครอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้เล็งไว้อยู่แล้วผีเล็ง
เพราะเมื่อกี้มัน มันเป็นมุมเข้ายากปกติผีมันจะเปิดประตูแล้วยืนดูหน้าประตูเฉย อันนี้มันเลี้ยวเข้าฉากด้วยแสดงว่านั่นแหละ
อ๋อ
กังขม
แต่
โนตเลยไม่เห็นผีเลย
กังเขนไม่ช่วยอะไรเลย
แต่แต่ที่แน่ๆนั่งข้างเบเลยโอ้โหเปิดไฟฉายดูเบโดนหักคอต่อหน้าต่อตา
มันเอากูไงมันเล็งกูแล้วว่าแฮนทอมตามต่อ
ไปโอ๊ยเป็นครั้งแรกที่จอฟ้าให้ครั้งที่
ไปหันทอมไปแล้วไป
มันไม่เหยียบกางเขนด้วย
สองนี่ที่จอฟ้า
ไป
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตายสองเลย
อ๋อมึงดูตัวตามทั้งคู่เลยเห็น
โน้ต Never Die ยังเอาไม่อยู่อ่ะ
เปล่า
เออ ไม่หรอกจริงๆแล้วไปอยู่ที่เดียวกับเบเลยได้เลยไง
ปรับใหม่ ต้องไปยี่สิบเจ็ดเหรียญก็โอเค
โอ้โหดูเวลเลเวลแต่ละคน
เออเลเวลไอ้ตองเท่ากูละ ไอ้โน้ตนำสุด
อันนี้โน้ตไม่ใช่โน้ตเดียวว่าได้นะครับโน้ตนำไปตาย
ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง Youtube นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ